ไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นค่ะลูกค้า เป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้อ่ะ รูปทรงแบบมินิคูเปอร์เลยเหมือนกันเลย ตัว Sport Edition คือเลิศดูสิคะท่านผู้ชมคือกว้างขวางมาก สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเพจบูคาเซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เซลล์เฟื่องฟ้าจะมาแนะนำรถสภาพนางฟ้าให้ชมกัน นางฟ้ายังไง ไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นค่ะลูกค้ารถเนี่ยเป็นตัว Sport Edition เลยนะคะมาพบกับน้องซูซูกิสวิฟกันค่ะ รถเป็นปี 2020 นะคะ เป็นตัว Sport Edition ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เริ่มต้นผ่อน 0% 12 เดือนแรกอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะเดี๋ยวพามาดูภายในกัน ภายในนะคะ เนี่ยเรามีจอหน้าจอกว้างมากนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้อ่ะที่เสียบ USB ครบนะคะถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่ไปเลยค่ะ เหมาะกับผู้หญิงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะ รูปทรงแบบมินิคูเปอร์เลยเหมือนกันเลย คล้ายๆกันนะ ออกแบบมารูปทรงแบบนั้นเลย ตัว Sport Edition คือเลิศเรามาดูข้างหลังกันนะคะว่าเอ๊ะคันเล็กๆแบบนี้เก็บของได้ไหม ดูสิคะท่านผู้ชมคือกว้างขวางมาก เบาะนี่สามารถพับได้นะคะ เนี่ยพับลงไปได้เลย ดูภายในรอบคันนะคะ สีสวยเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ล้อแม็กสวยงามมากสำหรับโปรแห่งเดือนความรักของเรานะคะ เริ่มต้นจองที่ 14 บาท รับเงินทำทุนกลับบ้าน 4,444 บาทค่ะ แล้วก็จองที่ 1,444 บาท รับเงินทุนกลับบ้านที่ 14,444 บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเซลล์เฟื่องได้ที่ 084 2829613 ID Line เป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทักเข้ามาในเพจที่บูคาเซ็นเตอร์ของเราก็ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Sometimes I wake up by the door. That heart you